วันนี้จะมาถ่ายรูป แต่ว่าไม่ถ่ายอย่างเดียวนะเราต้องทำแบบนี้ด้วยแบบทำตามด้วยนะอย่าลืมมาจากนี่ดูเลยทำตามทำตาม มาเราอยู่นิ่งๆ ถ้านั้นเดี๋ยวเราจะมีอะไรให้มาดูนะ ปิด อุปกรณ์การเรียนนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอุปกรณ์การเรียน มาเปิดดูกันก่อนนะ อันนี้ จะเป็นดินสอนี้ดินสอแรกสี สีมีเยอะอีก ถ้าพลิกก็ไปพลิกแต่ มันจะไม่ใช่สิบสองสีนะเดี๋ยวเราปิดก่อน นี่นะมันจะมีสีหลายสีเลยแล้วก็มียางลบยางลบสามสามก้อน มาดูด้านนี้กันต่อเฮ้ยลืมปิด เฮ้ย เดี๋ยวปิดก่อนนะ ทุกคนถ้าใครอยากเห็นก็ทำตามนะ สวัสดีค่ะ วิชาเรียนที่ชอบมากที่สุดก็คือวิชาเดี๋ยวพาไปดูนะ กระปุกออมสินต้องตั้งกับไม่ใช่กระปุกออมสินขอโทษนะคะ มาค่ะเดี๋ยวพาไปดูกัน อันเนี้ยมันมันเล่มดีดีมาก ได้ ค่ะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ที่เราชอบมากที่สุดอันนี้ซื้อมา แล้วก็นี่ที่เราชอบมากที่สุดเดี๋ยวพาเก็บก่อนนะ นาฏศิลป์ชอบมากที่สุดใครมีเล่มแบบนี้ก็บอกกันด้วย ถ้าใครไม่มีไม่เป็นไรแต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งแต่ ใครมีแท็บเล็ตและด้วยอย่าลืมบอกนะ เนี่ยเขียนได้นะเฮ้ย มองไม่เห็นนะเพราะเราใช้แสงแต่ไม่ทิ้งกัน ถ้าตรงนี้มันจะมองไม่เห็นแต่ด้วยตัวเรามันจะมองเห็น ตรงนี้ก็ได้พอลบก็จึ๊บปุ๊บ ใครมีแล้วบอกด้วยนะ มันมันเป็นแบบนี้เพราะว่าพี่พี่มันก็ ไลฟ์ได้จริงๆมา พาไปดูบ้านกัน นี่ ในตู้เย็นมันจะมีเปิด อันนี้คือเปิดอันนี้คือปิดแต่เขียนผิดลบไปก็เหลือเป็นปิด อันนี้คือเปิดนะเปิดเปิดพี่ อันนี้ก็คือ หมู เนี่ยเนี่ยหมูหมู มองไม่เห็นหมูฝอย นี่ก็คือตะกร้าหมูฝอย และนี่พัดลมบ้านเรา แล้วก็ มีห้อง เดี๋ยวเราจะพาไปดูอะไรกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ ผ้าแบบนี้ใครมีแล้วบ้างมันคล้ายๆมงกุฎอะนะ คล้ายๆ คล้ายๆมงกุฎสวยไหม มันจะเป็น ผ้า เวลาเอามงกุฎมาลงมันก็จะคล้ายๆอย่าลืมคอมเมนต์มาเปลี่ยนคลิปแล้วนะช่องรีวิวบ้านและรีวิวอย่างอื่นพี่เปลี่ยนคลิปแล้วต้องมาดูนะเออทุกคนพี่มีอะไรจะบอก พัดลมมันเนี่ยมันเสียได้ไงอ่ะมันเสียมันเสียเนี่ยเนี่ยดูที่ปุ่มกดนะ แล้วมันก็นี่ มันได้อยู่แต่มันเข้าไป เราต้องทำแบบนี้แต่เรามีพัดลมอีกอันนึงไม่เป็นไร พัดลมอีกอันนึงเดี๋ยวให้ดูพัดลมอัน นี้ใครมีก็อย่าลืมแต่บางทีมันก็มีพัดลมแบบ กดกดอันเล็กใช่ไหม แต่ทุกคนคงไม่รู้นะอย่าลืมไปคอมเมนต์นะนี่ดูพัดลมสิ แต่ว่าเรามีของอีกนะแต่เดี๋ยว อย่าลืมไปติดตามช่องพวกเราช่องเราด้วยนะ ช่อง ไม่บอกช่องดีกว่าไม่อยากติดไม่อยากได้ผู้ติดตามอะไรแต่ว่าทุกคนเดี๋ยวพี่ วิเชนของกัมมันนี่แค่นั้นนั่นแหละนะคะเดี๋ยวไปติดตามด้วยนะ แฮ่ ไม่ได้กด ลืมกดกดไม่ทัน ผ้านี้เราก็ลืมปิ้วปิ้วปิ้ว เราอะจะมี จะมี อุปกรณ์ นี่เราจะมารีวิวอะไรกันแน่ว่าหาของหายแต่ที่จริงเรามาหาของหายก็คือ ถ่านไฟอะ ถ่านไฟสีฟ้าฟ้าอันใหญ่อะไม่รู้อยู่ไหนอะ หาทั่วแล้วก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มีหาทั่วแล้วเนาะ หาในล็อกสิในนี้ ไม่มีอ่ะไม่มี เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย เอ้าแกะไม่ออกอ่ะ มันคือถ่านใส่พัดลม แต่ได้เกิดการขึ้นสนิมนะ แต่มันล้างแล้ว ถ้าดูถ้าคนดูชัดๆมันจะมอง เห็นนะ นี่ นะคะ ดูหนังไหมดูมวยไทยไหม ใครชอบติด ติดเกม Free Fire บ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วย ใครชอบติดแต่คือซอยปิ้ว ไม่ค่ะ มามาอันนี้กันต่อ อันนี้เริ่มจากอันที่หนึ่ง เบ เบ กำ กำ ติ๊กตอก สอง สอง นิ้วโอเค ปี ปี ปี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  อ๋อเราอยู่นิ่งๆทุกคนจะเห็นไหม อ๋อเริ่มจากฝั่งหนึ่ง หนึ่งสามห้า สองสี่หก แต่ไม่ใบหอย เออทุกคน เรามีอะไรจะบอกแต่ไม่ให้ดูก่อนปิด มีอะไรจะมาบอกเฮ้ยว้าว นี่ปากกาหายโอ๊ยตายแล้ว นู่นไหนไหนปากกาเนี่ย อ่าอยู่นี่นะ ปากกานี้หรือว่า ก็นี้ โอเคค่ะ นี่ในแท็บเล็ตแท็บเล็ตอยู่นี่ เราจะให้ทุกคนทายคำถามเอาแนวตั้งหรือแนวนอน แต่สำหรับพี่เอาแนวนอนดีกว่า แนวตั้งมันแนวตั้งมันก็ยาวแต่มันไม่พอ แต่แนวนอนมันก็ยาว เฮ้ยมีขีดด้วยลบก่อนลบก่อน ปุ่มลบอยู่ตรงนี้ จะซื้อมานานแล้วให้ทุกคนเพิ่งให้ทุกคนมาดูเนี่ยเพราะเพิ่งเปลี่ยนช่องเนาะ นี่มันจะมีหลายสีเลย แต่นี่เลือกสีแดงอ๋อมันมีปุ่มสวิตช์ด้วยนะ เนี่ยนะ ขอโทษนะคะขอโทษนะ นี่ปุ่มสวิตช์นี่นะ ถ้าเราเขียน มันก็จะปิดนี่กดตรงนี้นะ ปิด เอ้ยปิดนี่ปิด อ๋อ อันนี้ปุ่มสวิตช์ เปิด อันนี้ปุ่มสวิตช์เปิดนะ ส่วนถ้ากดอีกไปอีกด้านนึง พอกดตรงนี้ มันก็จะไม่ปิด นะพี่ขอปิด แต่ว่าเรามีคำถามทุกคนต้องตอบให้ได้เดี๋ยวเราจะปิดคลิปเลย ปลาตัวหนึ่ง ปลา ปลาตัวนี้ เป็นปลา เดี๋ยวขอใหม่นะคะ เลขเจ็ด เอ้ยไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เลขเจ็ดนะคะ ไม่ใช่เลขเจ็ด ปลาตัวนี้มันเป็นปลานะถ้ามองชัดๆ เดี๋ยวพี่ขอดูก่อน มันจะส่ง ปลาตัวนี้เป็นเลขอะไรอันนี้ก็คือท้ายคลิปเมื่อกี้บอกไปแล้วนะบอกไปแล้ว แต่ว่าทุกคนอยากให้พี่เฉลยไหมถ้าเฉลยเอาวันหน้าแต่ถ้า ถามเอาวันนี้ อ๋ออ๋ออ๋อให้ทุกคนตอบก่อนถ้าตอบเสร็จก็จะเฉลย ปลาตัวนี้เป็นเลขอะไรนี่ตัวนี้นะ แต่ถ้าเป็นปลาตัวนี้ นี่ทำจากเลขนะ มาค่ะ ถามต่อ อันนี้พี่ใบให้ เลขเจ็ด เป็น อะไร เลขเจ็ดเป็นอะไร คราวหน้าน้องๆมาถามพี่ก่อนก็ได้ แต่คราวนี้พี่ถามน้องๆ เฮ้ย ประตูเรา เราก็จะเสียงเบาหน่อยนะเพราะว่าไม่ได้อยู่ในลำโพงไง นี่ ทุกคนเห็นปุ่มนี้ไหมปุ่มที่เราถ่ายเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ปิจิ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  ปุ่มที่เราถ่ายตรงนี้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  ไหนอะ มันไม่เห็นนะ บังกล้องแล้วบังกล้องบังกล้องบังกล้อง อย่าบังกล้องเฮ้ยอย่าบังกล้องมามามาถ่ายด้วยมาให้ถ่ายด้วย สวัสดีค่ะนี่ไม่มี ไม่มีใครนะคะแต่อย่าบังกล้องก็แล้วกัน ถ้ามีคนเป็นเพื่อนก็ติดตามแต่ไม่มีก็ไม่ต้องติดตาม นี่ทุกคนเห็นหนูไหมเห็นหนูไหม นี่เดี๋ยวเราจะเขียนนะ เราจะเขียนเลขตอนนี้ ที่ถ่ายจนถึง สิบสองจุดจุดห้า หก ห้าเจ็ดห้าแปด ห้าเก้าห้าโอเคค่ะศูนย์ศูนย์สิบสาม